สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานวัด เดินดูของนะคะ
เดี๋ยวนะอันนี้กางเกง
เออ
สามสิบเก้าใช่ปะ
เออ ใส่เนี่ย ก็สวยนะ
สวย
เออ ดูเข้าไปดูข้างในด้วย เรามาเที่ยวงานวัดเกาะนะคะ วันนี้มีงานวัดที่วัดเกาะนะคะ มาดูเสื้อผ้านะคะ
ใส่ไม่ได้
มือสองอันแหละ ไม่เสื้อยืด แต่มันเป็นเสื้อผ้ามือสองอะ